มันคิดว่าหยอกกันเนาะ
เออ ว่าทำตาถือกแล้วก็พุ่งไปนำเว้ย
เออมีเด้
ฮะ
มีอยู่ตัวมื้อก่อนๆนั่น
แต่ว่าถือ
เออบ่ได้ทำท่าได้ของจริงเนาะ
มีแท้ฮู้มื้อแต่บ่ได้เอาลงซื่อๆ สอสามมื้อบาเทื่อหนึ่งเนาะนางเนาะ
อือ ของจริงนำ
ถือแล้วก็
เราถีบเราถีบยายติงเหมือ แล้วแลนมาแล้วตีนถีบ
ถือแล้วก็เจ้าของกับพุ่งความตี
โอ้ย จ้ะ รุ่นมันมามันบ่มันบ่กล้าขึ้นไปฮอดหัน ก็ ว่างายมงาน้อยๆหนึ่ง ต้มตาลใส่จักหน่อยแม่นล่ะไคกว่าเฮาไคกว่า
เขาบ่ได้ใส่จักหน่อยที่เขาเจ้าเฮ็ดมันแซ่บๆเขาเจ้า
โอ้เฮาก็บ่ให้มันแซ่บ
เขาเจ้าใส่
บ่แซ่บเท่อเขาเจ้าก็สร้างก็สร้างมัน
น้ำตาลบักหลาย
บ่แซ่บเท่อก็สร้าง
แบบคันดองโลหนึ่งสิน้ำตาลก็ต้องโลหนึ่งปริมาณส่ำกัน คันสองโลน้ำตาลก็ใส่สองโล
ซ้ำซื้อกินได้น้อมค่ะ
แล้วก็เขาเจ้าใส่แนวจังก็มันแซ่บๆที่เราซื้อหวานๆ
เออเฮาก็ซื้อมาใส่
เขาไปเบิ่งเขาเจ้าเฮ็ดมา เขาสิบอกวิธี เขาเจ้าแช่น้ำเกลือไว้คืนหนึ่งแล้วก็มาเทออกแล้วก็เอาไปแช่
อืม
แช่น้ำตาลต้ม อีกคืนหนึ่ง
อ๋อ ไปดองแช่น้ำเกลือไปคืนหนึ่งบ่
เออ เราก็เทรินน้ำเกลือออกแค่นี้เออเราก็เอาไปเอ่อดองไว้ใน
แล้วก็ อ๋อ
ในน้ำตาลที่เราเอาไปเคี่ยวมาแล้ว
บ่ อ๋อ ดองให้มันแซ่บมันก็แซ่บเนาะไคกว่าเราปะถิ้มเดะล่ะ ยมหลายๆฮะ
ซ่องอันนั้นจักบาทสั่น ซ่องเซอันอัน อันอิหยังกับบักม่วงดองอันนั้นจักบาทจ้ะ
จักเด้คุมื้อบ่ได้อันนั้น
แต่กินก็สีซ่องแล้ว หาหกสิบเลยเนาะ
อืม ไปแช่เอาไปดอง
อะ
ดองมะยมกินเอง
เอาถึงบ่
นางเอาอันนี้มาตรงนางเอานี่ตรงนี้ไว้ตรงนี้อ่านี่นี่เอาเออมันเดเอามันเดถึงอยู่เว้ย ฮู้
โอ้โหหนักแท้ โลจักโลดิ
เสียนนะแต่กี้เคยไปขึ้นมะพร้าวขายนะ
โอ้เด้อ พ่อใหญ่น่ะน่าเราขึ้นมะพร้าวขาย
ว้าวนี่ขั้นขั้นใดละหน่วย